วันนี้เราจะมาเก็บฝัก เมล็ดแคคตัสกันนะคะ ก็ตอนนี้ที่มีฝักอยู่ที่โรงเรือนก็จะเป็น แน่นกฮูก นกฮูกเรา ตอนนั้นที่ผสมไว้ นี่ ฝักเต็มเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะมีนิดหน่อย อันนี้มี3ฝัก ก็ ฝักหนึ่งฝักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บ ฝักกัน ใส่กระชอนของเรา นี่ ได้เยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะไปล้าง แล้วก็เอาเม็ด ตากแดดไว้นะคะให้มันแห้ง แล้วก็ค่อยปลูก มันได้ไหม น้องฮูกของเรานะคะ ต้นที่บ้านเราเอง ฝักที่ได้มานะคะ นี่ก็เตรียมน้ำไว้เดี๋ยวเราจะมาบีบ นี่ บีบมันออกจากฝักเมล็ดมัน นะอยู่ไหนเมล็ด
เธอทำอะไรอยู่หนูถือกล้องให้ไหม
โอเค ได้เธอ
<laughs>
ก็แม่จะเอาเม็ดมันออกนะคะ
เม็ดมันเยอะมากเลยค่ะคุณแม่ แม่เอามาจากไหนอะคะ
แม่ไปเก็บมา
ที่ไหนอะ
ต้น บ้านเราไงคะในโรงเรือนเรา
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเยอะเลย แม่เวลาแม่ถึงมาแม่เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยนี่เห็นไหมออกมาเต็มเลย นี่คือเมล็ดมัน เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย
เล็ก ถ้าเกิดไปถ่ายทำมันก็ดีกว่านะแม่ ถ้าไปถ่ายทำ
ก็ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็บีบ เมล็ดมันออก เห็นปะ
โอ้ทำไมจัง เยอะมาก ที่จริงมันเป็นสีดำใช่ไหม
เป็นเม็ดสีน้ำตาลค่ะ นี่เราก็ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเม็ดนี้ เดี๋ยวก็เอาไป ผึ่งตากแดด